เราบอกตั้งแต่ต้นรายการใช่ไหมครับ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ปีนี้ค่ะ
เข้าสู่ปีเลือกตั้ง
ค่ะ
มนุษย์การเมืองทั้งหลายทั้งปวงเขาเข้าเส้นสตาร์ทกัน
เขาพร้อมแล้ว เขาพร้อมแล้ว เขาพร้อมแล้ว
ยิ่งใกล้เลือกตั้งสังเกตนะมนุษย์การเมืองเขาเลิกที่จะเกรงใจกัน
ค่ะ
แม้กระทั่งพี่น้องสามปอเขาก็ห้ำหั่นมีวาจาเชือดเฉือนระหว่างกันไม่ไว้หน้ากันกลางที่ประชุมครม.
ช่วงเวลาแห่งการช่วงชิงไง
จุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็กล้าต่อปากต่อคำอย่างไม่ลดละกับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
เออเหมือนลุงป้อมเหมือนกันไม่สนเหมือนกัน
บิ๊กป้อมทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่ไม่เคยปรากฏอาการอย่างนี้มาก่อน
อืม
ภาษากายอย่างนี้ในทางการเมืองก็ถือว่า
ไม่เกรงใจกันละ
มันใกล้เลือกตั้ง
สู้กันเต็มที่
ทุกคนมันต้องสร้างเรตติ้ง
อ่ะแน่นอนคะแนนนิยม
ทุกคนมันต้องขยี้
อ่ะถูกต้องขยขยี้อะไรเลยที่ตัวเองได้คะแนนอ่ะขยี้ไป
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับอธิบดีขึ้นไป
อืม
การวางตัว ข้าราชการไว้อยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรมันมีนัยยะ ที่เกี่ยวพันกับ การได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองในการเลือกตั้งด้วยนะ
เดิมพันสูง
พูดกันตรงๆในเกมเลือกตั้ง กลไกราชการจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่สามารถดลบันดาล ความพ่ายแพ้หรือชัยชนะให้แก่มนุษย์เลือกตั้งได้นะ
เออเขาเรียกเป็นส่วนเติมเต็มอ่ะ อืมเติมเต็ม
เผลอๆเป็นกลไกเดินเรื่องให้ซะด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ เป็นส่วนหลักด้วย
โอเคถูกไหมฮะ
อ่ะ
เอาละครับดังนั้นหันกลับไปมองคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.สักนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ คนที่จะต้องจัดการเลือกตั้งให้เรียบร้อยมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น จะยุบจะอยู่ครบยังไงต้องจัดการเลือกตั้งให้ได้ เวลาจะมากน้อยต้องจัดการเลือกตั้งได้ค่ะ
ที่จริงนะที่จริงนะเราได้ประสานไปที่ท่านเลขาธิการกกต.คุณแสวงบุญมี
ใช่
อยากจะขออนุเคราะห์ท่านแสวงบุญมี มาอธิบายกับสังคมสักนิดได้ไหม
ค่ะ
การเตรียมความพร้อมของกกต.ไปถึงไหนวันนี้แล้วนะ
อืม
วันนี้แล้วนะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะ
สองห้าหกหกแล้วนะ
สังคมก็อยากจะรู้เตรียมการรับการเลือกตั้งไปถึงไหนอะไรอย่างไร
ใช่ มันนับถอยหลังแล้วล่ะ
คำถามแรก สองร่างกฎหมายลูกประกอบด้วยร่างกฎหมายเลือกตั้งร่างกฎหมายพรรคการเมือง
อืม
ทูลเกล้ากันขึ้นมาแล้วโปรดเกล้าลงมาหรือยังทุกคนก็อยากจะอัปเดตสถานการณ์นิดนึง
ใช่ค่ะ กำลังรอกันอยู่
คำถามที่สองประเด็นที่สองก็อยากจะกราบเรียนท่านเลขาธิการกกต.นะครับท่านครับ แบ่งเขตเลือกตั้งกันเสร็จแล้วหรือยัง จะประกาศ
นี่มีได้มีเสียเลยนะ
จะประกาศผลการแบ่งเขตเลือกตั้งได้เมื่อไหร่
เออ
ด้วยความเคารพ มนุษย์เลือกตั้งมนุษย์การเมืองเขารอเขารอผลการแบ่งเขต
มีได้มีเสีย ใช่
การแบ่งเขตเลือกตั้งแบ่งอย่างไรมันได้เสียในทางการเมืองในเกมเลือกตั้งเลยนะ
ใช่ค่ะ หลายคนบอกเขาก็รู้แล้ว แต่อย่างเป็นทางการต้องบอก อืม
ใครกุมกลไกกกต.ได้ใครสามารถเอื้อมมือเข้าไปรีโมทการแบ่งเขตเลือกตั้งได้คนนั้นเป็นต่อ พูดได้แค่นี้
อืม ได้เปรียบ
แต่เอาเถอะ ไปสรุปอย่างนี้
เดี๋ยวกกต.ก็เคืองเอา
กกต.เขาก็เคืองแต่ด้วยความเคารพ
เออกกต. บอกเขาทำหน้าที่
เอางี้ผมยังเชื่อกกต.แต่ก็อยากจะถามเลขาเหมือนกันนะว่าท่านเลขาธิการครับ แบ่งเขตเลือกตั้งคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับใช้หลักเกณฑ์อะไรในการแบ่งเขตครับ
อืม ค่ะ อยากรู้อยากรู้
เขาอยากรู้
อืม
ถูกไหม
เออทุกคนอยากรู้
อื่นๆอีกมากมายท่านบอกว่าท่านไม่สะดวกท่านติดนู่นติดนี่เอาไม่เป็นไร
อ่ะ ติดอ่ะ
ดังนั้นเราก็ไปควานหาจนเจอว่า ท่านได้โพสต์ใน Facebook ใช่ไหม
ใช่ค่ะอืม
คือคือคือท่านใช้ Facebook ของท่านเนี่ยเป็นช่องทางในการสื่อสาร
อวยพรปีใหม่ จริงๆเป้าหมายบนการอวยพรปีใหม่
เป็นช่องทางในการสื่อสารกับลูกน้องท่านที่อยู่ทั่วประเทศ
ใช่
นอกจากอวยพรปีใหม่ตามเทศกาลท่านยังพูดถึงเรื่องการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเลือกตั้ง
เดี๋ยวแก้ไขนิดนึงเป็นอันอันอันนี้ที่เอามาเผยแพร่เป็นการโพสต์ข้อความในกลุ่มไลน์ผู้บริหารของสำนักงานกกต
อ๋อเอาโทษประธานโทษกลุ่มไลน์
ที่ต้องการสื่อสารของของเจ้าหน้าที่กกตทั้งหมดทั่วประเทศ
เป็นกลุ่มไลน์ระดับบริหารของกกตทั่วประเทศ
หลายกลุ่ม ใช่ค่ะผู้บริหารของสำนักงานกกตเนื่องในช่วงปีใหม่ก็อยากจะอวยพรแล้วก็มีอย่างอื่นแนบมาด้วย
โอเค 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 โอเค
อืม
อย่างอื่นที่แนบมาด้วยนั้นก็พูดถึงเรื่องของการเตรียมรับการเลือกตั้งนั่นแหละ
โอ้โห ค่ะ
ดังนั้นเราคงต้องหยิบฉวยเอาสิ่งที่ท่านเลขาธิการโพสต์มาเป็นประเด็นมาเป็นตัวตั้งต้นนะเป็นสารตั้งต้นนะ
ค่ะ
คือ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 ผมอ่านที่ท่านโพสต์ละผม ผมรู้สึกอย่างแรกเลยนะ
ทำไมคะ
เอ๊ะยังไง
แม่งแม่งไหม
เอ๊ะยังไง
รู้สึกต้องการส่งสัญญาณสื่อสารหรือบอกอะไรเนี่ยมันถอดรหัสได้เยอะมากนะคะ
โอเค โอเค
ท่านเลขากกตู
ไปด ย่อหน้าที่หนึ่ง
ค่ะ
คุณแสวงบุญมีได้โพสต์ในกลุ่มไลน์ผู้บริหารกกตไว้อย่างไร
เอาดังต่อไปนี้นะคะ องค์ประกอบที่จะทำให้พวกเราบรรลุเป้าหมาย ต้องมีเครื่องยนต์อยู่อย่างน้อย สี่ เครื่องยนต์คือ หนึ่ง คนดี สอง การบริหารจัดการดี สาม เทคโนโลยีดี และ สี่ สื่อสารดี โดยมีความเชื่อมั่นในพวกเราตามข้อหนึ่งมากที่สุด แต่ในการเลือกตั้งครั้งนี้ เราไม่ได้เดินครบทั้ง สี่ เครื่องยนต์ แสวงบุญมีเลขาธิการกกตโพสต์ไว้ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แปลว่าอะไรเนี่ย
ตั้งข้อสังเกตนะ
อืม
กกต.ประเทศไทยมีประสบการณ์ในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งมาอย่างยาวนาน
อ่ะแน่นอนประสบการณ์มากที่สุด
คุณแสวงบุญมีก็ไม่ใช่คนนอก คุณแสวงบุญมีก็เป็นคนในที่ทำงานอยู่ในกกต.มาตั้งนานก่อนจะขยับขึ้นมาเป็นเลขาธิการกกต.
ค่ะ เห็นอะไรมาเยอะ เลขา เห็นอะไรมาเยอะ ผ่านอะไรมาแยะ ค่ะ
วันนี้เมื่อใกล้เลือกตั้งยังใช้คำว่าเราไม่ได้เดินครบทั้งสี่เครื่องยนต์
แปลว่าอะไร
ย้อนกลับไปอีกที เครื่องยนต์สี่เครื่อง
มีอะไรบ้าง
ที่เป็นตัวการันตีความสำเร็จในการจัดการเลือกตั้งประกอบด้วยอะไรหนึ่ง
คนดี
สอง
การบริหารจัดการดี
สาม
เทคโนโลยีดี
สี่
สื่อสารดี
สรุปเชื่อมั่นพวกเราเฉพาะข้อหนึ่งก็คือคนดีเชื่อว่าพวกเราคนดี
อืม
แสดงว่าการจัดการไม่ดีแสดงว่าเทคโนโลยีมีปัญหาแสดงว่าการสื่อสารมีปัญหา
สื่อสารก็ไม่ดี หรือเปล่า
อย่างนั้นหรือเปล่าไปดูย่อหน้าที่สอง
โอ้โห อันนี้เลย
นี่นี่ตั้งข้อสังเกตนะตั้งข้อสังเกตนะ
ฟังต่ออีกข้อความหนึ่งก่อนอ่า
ตั้งข้อสังเกตนะ
แล้วค่อยวิเคราะห์
อ่ะย่อหน้าที่สอง
เราขาดเทคโนโลยี เราไม่มีแอปพลิเคชัน ที่ใช้อำนวยความสะดวกในการรับสมัครให้แก่พรรคการเมือง ผู้สมัครเขต สำนักงาน หน่วยงานสนับสนุนเหมือนการเลือกตั้งที่ผ่านมา รวมทั้งไม่มีแอปพลิเคชันในการรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเหมือนการเลือกตั้งที่ผ่านมาแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.โพสต์ไว้ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แปลว่าอะไรอะรอบนี้เกิดอะไรขึ้น
เราขาดเทคโนโลยีเราไม่มีแอปพลิเคชันที่ใช้อำนวยความสะดวกในการรับสมัคร
ค่ะ
รวมทั้งไม่มีแอปพลิเคชันในการรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเหมือนการเลือกตั้งที่ผ่านมา
แปลว่าอะไร
คำถามก็คือการเลือกตั้งที่ผ่านมา
มันมีเหรอ
มีเทคโนโลยีครบถ้วนใช่ไหม
เออ
ทำไมการเลือกตั้งครั้งนี้อยู่ๆจะเกิดไม่มีขึ้นมาซะอย่างนั้น
ไม่มีซัก เออมันเกิดอะไรขึ้นต้องอธิบายนะคะท่านเลขาถ้ามีโอกาสอยากจะขอสัมภาษณ์ค่ะ
สมมุติว่า สมมุติว่า ลุงตู่แกอยู่ครบเทอม
อ่ะ
กกต.ประกาศและจะมีการจัดการเลือกตั้งภายในวันที่เจ็ด
เจ็ดพฤษภา
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ายุบสภาก่อนหน้านั้นอาจจะเร็วกว่านั้น
ใช่มันมีกรอบเวลากำหนด
ดังนั้นเป็นไปได้ทั้งเลือกตั้งในเดือนเมษาและเป็นไปได้ทั้งเลือกตั้งในเดือนพฤษภา
ค่ะ
วันนี้เดือนมกรา
เออ
เครื่องยนต์สี่เครื่องไม่ครบมีเครื่องเดียวผมเชื่อว่าพวกคุณเป็นคนดี
เออ
เครื่องยนต์อีกสามเครื่อง การบริหารจัดการเทคโนโลยีการสื่อสารมีปัญหาเอ๊ะแปลว่าอะไร
เออแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรอ่ะ
ข้อความที่สองที่บอกว่าเราขาดเทคโนโลยีเราไม่มีแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่น เหมือนการเลือกตั้งที่ผ่านมาอ้าวการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองมีใช่ไหม
เออ option ครบใช่ไหมถ้าพูดอย่างเงี้ย
การเลือกตั้งนายกอบจทั่วประเทศ
มีใช่ไหมแอปพลิเคชัน
มีใช่ไหม การเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งที่ผ่านมามีใช่ไหม แล้วเกิดอะไรขึ้นกับการเลือกตั้งสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทำไมถึงไม่มี อ่ะ อยากรู้จัง ท่านเลขาต้องอธิบายเพิ่มเติมไม่งั้นฟังแล้วจะสับสนแล้วก็ตีความกันไปเยอะ
คือผมว่าเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ ว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเราคนเสมอนอกเราอาจจะงงๆแต่ด้วยความเคารพประเด็นที่เราชี้เมื่อสักครู่ มนุษย์การเมืองมนุษย์เลือกตั้งเขาเข้าใจเขาอ่านทะลุ และเขาก็นั่งเสียวสันหลังกันอยู่ตอนนี้
อืม
จริง